หน้าฝนกำลังจะหมดไปนะคะ ก้าวเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว สังเกตได้จากนะคะยอดหม่อนนะคะ ก็จะทำการหยุดยอดนะคะ จะรกๆหน่อยนะคะ ต่อจากนี้เนาะ จุ๋มก็จะทำการตัดหญ้านะคะ ประโยชน์ของการตัดหญ้านะคะ อันดับแรกก็คือเอ่อสะอาดหูสะอาดตานะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่สองก็คือ พอหญ้าเขาสั้นแล้วนะคะ แดดส่องลงมานะคะ จะทำให้ดินแห้งเร็วนะคะ เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูของการงดน้ำนะคะ เพื่อที่จะทำผลหม่อนแล้วนะคะ ตัวนี้สังเกตได้จากใบจะเริ่มกรอบนะคะ ก็คือเรารู้แล้วว่าต้นเนี่ยพร้อมทำผลแล้วนะคะ ใบจะเริ่มกรอบแบบนี้นะคะ ที่จริงอ่ะถ้าเราริดใบแล้วทำผลสามารถทำได้เลยนะคะ แต่ว่าจุ๋มอะยังไม่รีบนะคะ จุ๋มต้องการนะคะ ให้เขาแก่มากกว่านี้อีกนะคะ ให้เขาเก็บสะสมอาหารมากกว่านี้อีกนะคะ จะรอจนกว่าเขาร่วงนะคะ จะหมดเลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่ายอดหยุดนะคะ นี่นะคะ บางกิ่งนะคะ ใบก็เริ่มร่วงไปแล้วนะคะ ตาจะปูดๆแบบนี้นะคะ เป็นธรรมชาติของหม่อนนะคะ หม่อนเนี่ยเขาเป็นพืชที่ ต้องเปลี่ยนใบอยู่แล้วนะคะ พี่ๆ เวลาเห็นใบไม่สวยใบเหลืองหรือใบที่เป็น ดำๆด่างๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของหม่อนเนี่ยเราจะต้องทิ้งใบอยู่แล้วนะคะอ่านะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ดูจากใบแล้วคือยังไม่พร้อมทำผลนะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นดำออสตุรกีนะคะ สังเกตเห็นได้ว่าใบเริ่มร่วงเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ส่วนด้านบนที่เป็นยอดถ้าเราจะทำผลนะคะ ถ้าเรารีบก็สามารถตัดทิ้งได้เลยก็เหมือนทำการหยุดยอดเขาเองเลยนะคะ โดยไม่ต้องรอนะคะ แต่สำหรับจุ๋มก็คือเดี๋ยวรอให้เขาเอ่อแก่เต็มที่ก่อนนะคะ เก็บสะสมอาหารเต็มที่ก่อน เพราะว่าเพิ่งหมดฝนไปนะคะ หลังจากนี้ก็คือจะตัดหญ้านะคะ แล้วก็อาศัยแดดแรงๆนะคะ เพื่อที่ให้ดินเนี่ยแห้งนะคะ เพื่อจะได้แกล้งเขานะคะ ให้เขาเนี่ยรู้สึกเอ่อ อะไรอะรู้สึกเอ่อสลดสังเวชรู้สึกเศร้า รู้สึกเอาฉันกำลังจะตายอะไรเงี้ยฉันต้องรีบเก็บสะสมอาหารไว้ที่ตานะอะไรเงี้ยเพราะว่าในตาเขาเนี่ยจะมีผลนะคะ แล้วก็ในผลจะมีเมล็ด เป็นการขยายพันธุ์ของพืชนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากทำผลช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ก็เริ่มงดน้ำกันได้เลยนะคะ